เกณฑ์ทหารแม่งสุดตีนเลยด้วย
ตี 3เลย
เออ
ไม่เหมือนกัน
ตื่นตั้งแต่7 โมงอ่ะ
ตื่นเลย
ฮะ
กูยังหลับอยู่เลย7 โมงอะ
คือก่อนที่จะไปจับนะแม่กูพาไปบนแบบ สาม
บนวัดอะไร
สามวัดเจ็ดวัดอ่ะ
วัดอะไร
ฮะ
วัดอะไรมั่ง
ไปหลวงพ่อยโสธร ฉะเชิงเทราที่หนึ่งแล้วก็
เฮียแม่งผีแม่งปวดหัวมากกูว่ากลัวเยี่ยวแทบเล็กไอ้สัตว์แต่แม่งหนีไปไหนไม่ได้เฮีย
นี่หนีไปไหนไม่ได้สัตว์ไร้สาระแม่งเนี่ย ทำงานผมคุยอย่างนี้งานเสร็จปะวะ
เช็ดจ่อยเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวดิมึงทำงานเออ เนี่ย
ไหน
ข้างล่างข้างล่างเห็นไหม
นี่มึงยื่นนิ้วมาสิยื่นนิ้วมาสิ
เนี่ยมึงก็ใกล้กว่ามึงก็ลงไปดิ
เฮ้ยเมื่อเช้ากูดูข่าวเขาบอกเด็กมอเราโดดตึกฆ่าตัวตายด้วยว่ะ
เหรอ
เออ
น่าสงสารว่ะแม่งเรื่องร้าย
น่าสงสารอะไรวะ ว่าน่าสมเพชมากกว่าวะ ปัญหาไม่มีทางออกเยอะแยะทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วยวะ
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นไอ้สัตว์ปากดีเดี๋ยว
พอมันหลอกอะโบราณเขาถือเว้ยคนตายถือว่าอุ้ยมาดิกูจะด่าให้ ปัญญาอ่อนแม่งทำไมแค่นี้ฆ่าตัวตายด้วยวะตายไปไม่เป็นสุขหรอก เอ้าเหี้ยไฟดับ เหี้ย อะไรวะ ไงละมึงไอ้สัตว์
เดี๋ยวว่าผีอะไรเดี๋ยวมึงอะลองดีโดนแน่มึงเนี้ย
ออกมาดิ กลัวเหรอ เฮ้ยเขาของเก็บมาแล้วเว้ย เฮ้ยโชคดีโชคดีเออมาเดียว ทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังวะ นี่คือใครวะ แม่งเข้าสู่ตอนนี้
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยตกใจหมดนิดเอง
อ้าว อ้าวนิดไม่มีนอนห้องแพรเหรอ
ห้องมันไม่ว่าง
อ๋อเออต้องมานอนข้างในแล้วนะ
อืม
เนี่ยเตียงนี้นอนเตียงนี้นะ
อ่ะไป
นิด เมื่อกี้นิดได้มาเคาะประตูป่ะ
อืม มาเคาะให้ครั้งเดียวเอง มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก นอนเลย อย่า ใครวะ ชัดเลย เอ้ย โอ้ย ปล่อยกูโอ้ย แม่กูพาไปบนแบบ สาม
บนวัดอะไร
วัดเจ็ดวัดอะ
วัดอะไรวัดอะไรมั่ง
ฮะ ไปหลวงพ่อยโสธร ฉะเชิงเทราที่หนึ่งแล้วก็
มีอะไรครับ
นี่หัดเกรงใจกันบ้างสิ คนก็จะหลับจะนอนอ่ะเบาๆหน่อยนะ
เฮ้ยนี่แม่งวอนไปแล้วมึงอะมานี่เลยมึงอะไปเลยไปเฮ้ยมาช่วยกันดิเฮ้ยเร็ว เร็ว มึงอะยืนเร็วปิดประตูเลยก่อน เร็ว เบาดิเฮ้ยมึงอะ จะดิ้นทำไมล่ะมึงอะ ปากเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ดีๆเฮ้ย คนอื่นได้ยิน
ท็อปท็อป ท็อป ท็อป ท็อปท็อป ท็อป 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 ท็อปเป็นไร ท็อป ท็อปท็อปเป็นไรอ่ะ ท็อปได้ยินไหม ท็อป ท็อปท็อปจะไปไหนอ่ะ มึง
ร้องทำไมอะมึงอะ
ปิดปากไม่ดีดิ